สวัสดีค่ะ ที่นี่กระท่อมชมจันทร์ Happy Times นะคะ จากกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้เราก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆที่นี่เพื่อที่จะ ฉลอง ส่งท้ายปีเก่าภายในครอบครัวนะคะ ภายในครอบครัวของเราเองนะคะ นี่ก็คือกระท่อมชมจันทร์ Happy Times นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะพา เดินดูบรรยากาศสวนชมจันทร์ ยามค่ำคืนสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าไม่ ได้ดูแลสวน 2-3 วันนี้ก็แห้งแล้งเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือบรรยากาศให้เห็นให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืน ของ กระท่อมชมจันทร์ มีน้องนินนี่น้องนินนี่ นินนี่ก็ มาเดินเลาะสวน กับป้าเปียกด้วยนะคะตอนนี้ มุมนี้ก็ สวยงามป้าเปียกก็ชอบด้วยนะคะสำหรับมุมนี้ก็สวยมาก มุมนี้ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนน้องนินนี่ก็มาชมด้วย ที่นี่กระท่อมชมจันทร์ นะคะสวนชมจันทร์ ในยามค่ำคืน ลมกำลังพัด แรงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยอากาศหนาวเย็นได้ใจจริงๆกับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าสำหรับวันนี้ ว้าวลมพัดดอกไม้ ได้บรรยากาศมากเลยหนาวนะคะเนี่ยหนาวหนาว แอบดูนินนี่ นินนี่กำลังทำอะไร นินนี่คุยกับใครหรอ อ๋อนินนี่มีคุยกับ เจ้านาย นินนี่คุยกับเจ้านาย เจ้าปอย คุยกับแม่ปอย เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆกันที่นี่ในคืนนี้ จากกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับป้าเปียกด้วยนะคะ เพื่อที่ป้าเปียกจะ สามารถมีเพื่อนเยอะๆได้เหมือนคนอื่นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องใหม่ช่องน้องใหม่นะคะ ยังไม่มีผู้ติดตามเท่าไหร่เลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเปียกด้วยนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel ดูสิเนี่ยลมหนาวพัดมาพูดผิดพูดถูกเลย สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจถ้ามีอะไรสนุกสนุกป้าเปียกจะ เอานำมาฝากอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ